พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง จุดมุ่งหมายแห่งมงคล ท่านทั้งหลายเอ๋ย นี่แหละมันเป็นคำพังเพยแก่ชีวิต ถ้าปราศจากกรรมฐาน คือกรรมฐานห้าประการได้ในตัวท่าน ท่านจะรู้ซึ้งขึ้นมา รู้วาระจิตของคนได้ จะมีความเข้าใจของมนุษยชาติ ไม่ไร้มนุษยสัมพันธ์ ชีวิตท่านจะไม่ป่นปี้ ไม่เหลวแหลกแตกลานออกไปนอกบ่วงมาร เข้าสู่จุดมุ่งหมายแห่งมงคล ชีวิตท่านจะไม่ไร้ผล ชีวิตท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองฝ่ายเดียวเท่านั้น มันอย่างนี้ ถ้าเราคิดก็บอกให้คิดในหัวสมอง บางองค์เขาสอนคิดที่ลิ้นปี่นี้ หายใจยาวๆ เท่านี้มันก็ได้ผล แต่ก็ทำไม่ได้ เดี๋ยวก็ทำอย่างนั้น เปลี่ยนแปลงเป็นอย่างนี้ มันจะไม่พบของดีในตัวเอง เราเอาของดีไม่ใช่นอกตัว ของดีมันอยู่ในตัวเอง เพชรน้ำหนึ่งในดวงใจอยู่ที่เรา เพชรน้ำหนึ่งในดวงใจคือสัจจะ มันจะมีประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ เดินให้มันได้ กำหนดให้ช้าๆ จะยืนหนอห้าครั้ง กลับหนอให้มันชัดเจน สติก็เลยดีขึ้น จะหยิบอะไรก็อยากหยิบหนอ อยากหยิบหนอ หยิบมาหนอ จะรับประทานหรือกินก็กำหนด เคี้ยวก็กำหนด จะถ่ายอุจจาระ ถ่ายปัสสาวะ ไปห้องน้ำห้องท่าก็กำหนดไป ไม่ใช่เดินพรึบพรับพรึบพรับ ท่านจะไม่มีสติ ท่านจะขาดสมาธิ นี่สำคัญมาก เพราะท่านมีเวลาน้อย เวลาเลยจำกัดมาก เรื่องพบของจริงในตนเอง ขอฝากท่านทั้งหลายไว้ด้วย นี่เราพบของจริงในตัวเองคือเป็นบัณฑิต จิตมีสติ มีจิตใจ มีปัญญา จะทำอะไรก็เห็นแก่บัณฑิต มีความคิดสูง จะพบเพื่อนฝูงก็พบแต่คนดี ไม่ใช่พบคนเหลวแหลก เล่นการพนัน อบายมุข ถ้าคนที่เจริญพระกรรมฐานจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ จะพบแต่คนดี เพราะจิตใจดีก็พบแต่คนดี จิตใจมันเลวก็พบแต่คนเลวนอกบ้าน ไม่อยากจะเจริญกุศล เล่นการพนันผลาญเงิน ผลาญพ่อแม่ ผลาญครอบครัว แล้วก็เอารวยไม่ได้เลย คนประเภทนี้มันเป็นอันธพาลชัดๆ ไปเสวนาด้วยมันก็ไม่เกิดประโยชน์แต่ประการใดกับตัวของท่านเลย
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง